ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็น เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัดบักบวบค่ะพี่น้องคะ ผัดบวบใส่หมูสับใส่ไข่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ เมนูง่ายๆ ไผก็เฮ็ดกินได้ค่ะพี่น้องคะ อ่ะ มาหั่นบักบวบกันซะก่อนค่ะ หมูสับค่ะ กับไข่ที่เฮา วัตถุดิบที่จะต้องใช้ค่ะพี่น้องคะ จากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิไปตำกระเทียมค่ะ ก่อนเฮาสิไปตำกระเทียม เฮาก็ตีไข่ซะก่อนค่ะพี่น้องคะ เตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้ เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มผัดเตาถ่านค่ะพี่น้องคะ ผัดเตาถ่านค่ะ น้ำมันร้อนแล้วยายจิ๋มก็สิเอากระเทียมลงไปผัดค่ะ กระเทียมหอมแล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะพี่น้องคะ หมูสับผัดลงไปค่ะ จากนั้นแล้วเฮาก็สิมาใส่ไข่ที่เฮาตีไว้ค่ะพี่น้องคะ ยายจิ๋มสิบ่รอให้หมูสุกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ผัดไปนำกัน เดี๋ยวก็สิสุกไปนำกันค่ะ ใส่บวบลงไปค่ะพี่น้องคะ ใส่บวบลงไปเลยค่ะ เฮาก็สิผัดไป มันก็สิสุกไปพร้อมกันล่ะค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ ใส่น้ำหยอดลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง คันซั้นกะแห้งโพดค่ะ ใส่น้ำลงไปเพื่อที่จะให้บวบเราสุกค่ะ จากนั้นยายจิ๋มก็สิมาปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก ก็พื้นฐานค่ะพี่น้องคะ คนอร์ ผงชูรส น้ำตาล ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เฮาก็ชิมตามรสชาติปากเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ชอบแบบไหนก็ใส่เอาค่ะ แนวมันแซ่บเนาะ บวบสุกก็ใส่ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือ บวบสุกแล้วค่ะพี่น้องคะ บวบสุกแล้วเราก็ตักออกเสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ